คุณผู้ชมคะนายสอนรักมาลัยทองแกนนำกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือว่ากลุ่มกวป.ค่ะนัดรวมตัวมวลชนที่บริเวณวงเวียนหลักสี่นะคะเพื่อเดินทางไปขอคืนพื้นที่จากพระพุทธอิสระที่เวทีแจ้งวัฒนะค่ะโดยล่าสุดนั้นกลุ่มกวป.ได้เคลื่อนออกจากวงเวียนหลักสี่และยังอยู่ระหว่างการเจรจาขอให้ตำรวจเปิดเส้นทางหลังจากตำรวจได้ปิดการจราจรเพื่อห้ามไม่ให้กลุ่มกวป.ขึ้นสะพานข้ามแยกไปยังถนนแจ้งวัฒนะนะคะ เราจะตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดจากคุณ Benjapot Thipkamonsang ค่ะขณะนี้อยู่ที่บริเวณปากซอยแจ้งวัฒนะ1ค่ะคุณเบญจพจน์คะ
ครับคุณวันวิสาครับ สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับทางกลุ่ม วิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือว่ากปป.ที่ก่อนหน้านั้นได้เดินทางมาจากอนุสาวรีย์ปราบกบฏนะครับก็ได้ เดินทางมาที่จะเตรียมไปเวทีแจ้งวัฒนะเวทีกปปส.แจ้งวัฒนะนะครับแต่ว่าขณะนี้ทางกลุ่มกวป.นั้นได้เดินทางกลับไปที่วงเวียนบางเขนเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของนายสมศักดิ์ล้อเพชรรุ่งเรืองเลขากลุ่มวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือว่ากวป.นะครับได้นำมวลชนเดินเท้ามาพร้อมกับรถเครื่องขยายเสียงเพื่อที่จะเตรียมที่จะไปบริเวณหน้าศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับเพื่อที่จะเจรจากับพระพุทธอิสระและก็จะขอคืนพื้นผิวการจราจรตรงจุดบริเวณดังกล่าวนะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาล 2นั้นได้มีการนำกำลังตำรวจประมาณ1กองร้อยมาปิดการจราจรบริเวณเชิงทางขึ้นของสะพานข้ามถนนวิภาวดีนะครับบริเวณหน้าปากซอยแจ้งวัฒนะซอยที่1เพื่อที่จะไม่ให้มวลชนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะป้องกันการเผชิญหน้าของมวลชนทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็นายสมศักดิ์นั้นได้มีการมาโทรศัพท์เจรจากับตัวแทนแกนนำพระพุทธอิสระทางโทรศัพท์นะครับโดยเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเปิดเส้นทางการจราจรภายในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของกลุ่มกปปส.แจ้งวัฒนะได้มีการเปิดเผยว่าจะมีการคืนพื้นผิวการจราจรภายในวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับแต่ว่าทางกลุ่มกวป.ยื่นข้อเสนอใหม่ให้เปิดก่อนภายในวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับเพื่อที่จะรองรับการจราจรที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าจะมีโรงเรียนโดยรอบนั้นเปิดการเรียนการสอนในช่วงประมาณวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับเพื่อที่จะลดปัญหาการจราจรที่ขณะนี้ มีการปิดการจราจรทำให้รถค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับซึ่งหลังจากที่มีการยื่นข้อเสนอไปแล้วนะครับทางกลุ่มกวป.ก็ได้เดินทางกลับไปที่วงเวียนบางเขนเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในเรื่องของการจราจรตรงจุดที่มีการปิดการจราจรประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมาก็การจราจรบนถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาออกที่จะมุ่งหน้าไปทางหลักสี่ค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับสำหรับตรงจุดนี้มีรายงานว่าท้ายแถวค่อนข้างยาวไปถึงบริเวณวงเวียนบางเขนแล้วก็บริเวณถนนรามอินทราแล้วครับคุณวันวิสาครับ
คุณเบญจพจน์คะขณะนี้ผู้ชุมนุมนั้นอยู่ตรงจุดไหนคะ
ผู้ชุมนุมขณะนี้ของกลุ่มกวป.นั้นได้เดินทางกลับไปที่วงเวียนบางเขนแล้วครับแล้วก็ส่วนเวทีแจ้งวัฒนะนั้นก็ไม่มีมวลชนมาตรงจุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการกั้นไว้ครับ
ค่ะแสดงว่าไม่มีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดการเผชิญหน้าระหว่างผู้ชุมนุมทั้งสองกลุ่มนะคะ
เหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่มีการเผชิญหน้าของทั้งสองฝ่ายครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นกั้นไม่ให้ทางกลุ่มนี้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งตรงบริเวณหน้าบริษัท TOT ครับ
ค่ะกลุ่มกวป.นั้นดูเหมือนว่าพอใจผลการเจรจาในช่วงบ่ายที่ผ่านมาไหมคะ
ทางกลุ่มกป.ยังบอกเป็นข้อเสนอเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ได้ยื่นไปว่าวันที่ 12 พฤษภาคมให้มีการเปิดเส้นทางการจราจรแต่ว่ายังต้องรอการประชุมของทางแจ้งวัฒนะอยู่นะครับว่าจะมีการให้คำตอบว่าจะเปิดเส้นทางได้หรือไม่โดยทางนายสมศักดิ์ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าภายในวันที่ 12 นั้นยังไม่มีการเปิดก็จะมาชุมนุมใหม่วันที่ 11 พฤษภาคมครับเวลา 11 นาฬิกาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณ Benjapot Thipkamonsang นะคะรายงานมาจากบริเวณซอยแจ้งวัฒนะ 1ค่ะในขณะที่กลุ่มแกนนำกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือว่ากวป.นะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเดินทางไปรวมตัวกันเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะค่ะก็มีจุดมุ่งหมายในการขอคืนพื้นที่ผิวการจราจรซึ่งเคยเป็นจุดการชุมนุมของกลุ่มกปปส.แจ้งวัฒนะนะคะแต่ว่ายังเดินทางไปไม่ถึงจุดนั้นมีการเจรจาขอให้ตำรวจเปิดพื้นที่การจราจรนะคะแล้วก็มีการเจรจาผ่านไปโดยระหว่างนี้ก็ยังอยู่ระหว่างของการมีเงื่อนไขค่ะโดยกวป.นั้นก็มีเงื่อนไขที่ต้องการที่จะให้กลุ่มกปปส.นั้นเปิดพื้นที่เป็นพื้นผิวการจราจรภายในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ค่ะ